คลิปนี้ตัดมาจาก Livestream ของผมจากเพจ Facebook ทุกวันอังคารเวลา 2 ทุ่ม หากใครอยากฟังสดๆ สามารถไปกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ
เราจะขอพูดถึง ischemic ST depression กันก่อนนะครับคำว่า ST depression เนี่ยเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกันมาก ๆ แล้วก็เป็น finding หนึ่งที่เราอ่านใน EKG เนี่ยค่อนข้างจะบ่อย ถ้าเกิดว่าเรามาพูดกันในแง่เฉพาะเรื่องของ ischemic ผมอาจจะยังไม่ได้เน้นในเรื่องของตัว pattern ของ EKG มากแล้วกันนะครับ เอาเป็นทฤษฎีแล้วก็กลไกกันก่อน กลไกอะไรมันถึงทำให้เกิดST depression จากการขาดเลือดนะครับ อันนี้คือ ventricle นะ ปกติแล้วเนี่ยเส้นเลือด coronary มันมาเลี้ยงหัวใจจากบริเวณ epicardium หรือก็คือด้านนอกถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่ไกลจากเส้นเลือดเนี่ยก็คือฝั่ง endocardium เวลาที่ มีเลือดมาเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจลดลง และกล้ามเนื้อหัวใจเริ่มขาดเลือดเนี่ยมันจะเริ่มขาดเลือดจากฝั่งด้านในหรือฝั่ง endocardium ก่อน ขาดเลือดแบบนี้ สมมติว่ามันมี plaque แต่ว่าไม่ได้อุดตัน 100%นะอ่ะอย่างสมมติว่าคนไข้เป็นแบบ non ST elevate MI มี plaque อุดตันสักประมาณ 70-80%ของ coronary พอมี flow ลดลง กล้ามเนื้อหัวใจจะขาดเลือดจากด้านในก่อน สิ่งนี้เราเรียกว่า sub endocardial ischemia ซึ่งโดยทั่วไปถ้าเกิดว่าเราพูดถึง type 1 MI เราก็จะหมายถึง non STEMI แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เท่ากับ non STEMI นะครับ ใครจำที่ผมพูดได้เมื่อวันที่ผมไลฟ์เรื่อง ACS เนาะผมเน้นเรื่องหนึ่งก็คือ acute MI ไม่ได้เท่ากับ ACS แล้วก็ไม่ได้เท่ากับโทโปนินขึ้น ทุกคนจะเห็นว่าเวลาที่เราพูดถึง ACS อะเราหมายถึง type 1 MI นั่นคือมี acute plaque rupture จากตัวที่มี atherosclerosis ใน coronary ซึ่งถ้าเกิดว่า plaque rupture แต่ว่าไม่อุด 100%มันก็จะออกมาเป็น ST depression เป็น subendocardial ischemia แบบที่ผมพูดถึง แต่ว่ามันก็มีกรณีอื่นนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราเจอบ่อยๆ เนี่ยก็คือ MI type 2 ซึ่ง MI type 2 เนี่ยเป็นหนึ่งใน common ที่ทำให้เกิด ST depression ขึ้นมาได้ ซึ่งมันก็มีอยู่ 4 แบบนะ ก็คือมี atherosclerosis แหละ มันก็เลยทำให้เลือดไปเลี้ยงได้น้อยลง มีออกซิเจน supply ลดลงในขณะที่demand เนี่ยอาจจะเท่าเดิมอ่ะก็เกิด subendocardial ischemia ได้ vasospasm microvascular dysfunction อ่ะก็มีblood supply ลดลงโดยที่demand เท่าเดิม หรือ coronary dissection ก็มี blood supply ลดลง demand เท่าเดิม ในขณะที่แบบที่ coronary ใส ๆ เลยอ่ะแบบไม่มีอะไรเลย แต่ว่ามี ออกซิเจน supply ลดลง เช่น anemia ที่แบบ severe anemia มาก ๆ หรือว่า demand เพิ่มขึ้น อย่างเช่นกลุ่ม hypertrophic cardiomyopathy กลุ่ม tachyarrhythmia นะครับ กลุ่มที่เป็น hypertensive emergency กลุ่มพวกนี้สามารถที่จะเจอแบบ normal coronary แต่ว่ามี ischemic ST depression ได้เป็น MI type 2นะที่เกิดจาก demand supply mismatch โดยที่ไม่ใช่ ACS คือสุดท้ายแล้วอ่ะกลุ่ม MI type 2 ก็ทำให้เกิด subendocardial ischemia ได้ หรือว่ากลุ่ม MI type 1 ที่เป็น plaque rupture ที่เป็นไม่ได้ total occlusion ก็ทำให้เกิด subendocardial ischemia ได้นะตรงนี้สำคัญ ทีนี้ต่อมานะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็น MI type 2 เนี่ย พอเรา correct cause ไปแล้ว หรือว่าสมมติว่าอ่ะ normal coronary ถ้าเราพูดถึงว่าแบบ normal coronary แต่ว่ามี SVT อันเนี้ยก็จะเท่ากับว่า normal supply ใช่ไหม increase demand เพราะฉะนั้นหลายครั้งเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่าคนไข้ที่มี SVT อ่ะมักจะมี ST depression ได้ในเกือบทุก lead เลย ยกเว้น AVR แล้วก็ V1 มันก็จะเข้าข่ายในแง่ของ diffuse ST depression ถูกไหมครับ ใครนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวเปิดตัวอย่างให้ดูแล้วกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเจอบ่อยๆ ก็คือเป็น SVT ทั่วๆไปเนี่ยแหละ AVNRT เราก็จะเห็นว่าเนี่ยมี ST depression เต็มไปหมดเลย lead 1 lead 2 lead 3 AVF นะครับ V2 V3 V4 V5 V6 อันเนี้ยก็คือ diffuse ST depression ซึ่งมันหมายถึงอะไร กรณีเนี้ยมันหมายถึง diffuse subendocardial ischemia ก็คือบริเวณ subendocardium ตรงเนี้ยครับ มันขาดเลือดทั่วๆ พร้อมๆกัน เพราะว่า demand มันเพิ่มขึ้นอย่างทั่วๆ ช่วงที่มันมี tachycardia สิ่งเนี้ยก็คือ increase demand จาก tachyarrhythmia เกิดเป็น diffuse subendocardial ischemia ตามทันเนาะ กรณีที่ 2 คือสมมุติอ่ะคนไข้trauma เด็ก 20 ปี ขับมอไซค์ชนท้ายรถบรรทุก ตับแตก bleed ในท้อง 2,000 severe hemorrhagic shock BP 60 30 ทำ EKG ก็มี diffuse ST depression เพราะอะไร เพราะว่า supply มันลดลงอย่างเฉียบพลันทั่วๆ แต่ถ้าเราบอกว่าเด็ก 20 ปีเราก็ assume ว่า coronary เขาควรจะ normal ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย คนเนี้ยก็ทำให้เกิด diffuse subendocardial ischemia จาก severe acute blood loss มันก็จะทำให้คนไข้เนี่ยมี ST depression ทั่วๆ มีกล้ามเนื้อหัวใจบริเวณ subendocardial ขาดเลือดทั่วๆ แต่ว่า epicardial จะยังพอไปได้อยู่ เพราะว่ามันอยู่ใกล้เส้นเลือดมากกว่า หลายคนน่ะจะคุ้นเคยกับคำว่า ST depressed มากกว่าหรือเท่ากับ 6 lead บวก ST elevate ที่ V1 AVR เท่ากับ left main ผมต้องบอกว่าเป็นวลีที่ผมไม่ชอบ เพราะว่ามันทำให้คนเข้าใจผิดเยอะมาก Diffuse ST depression ส่วนใหญ่แล้วเกิดจาก Diffuse subendocardial ischemia จากการที่มันมี demand supply mismatch แบบทั่วๆทั้ง heart พร้อมๆกัน ในขณะที่กรณีที่เราบอกว่าเป็น left main แบบเนี้ยเกิดน้อยมาก ก็คือถ้าเราบอกว่า diffuse ST depressed เป็น left main เราหมายถึง acute total left main occlusion หรือบางครั้งเราอาจจะเจอเป็น proximal LAD occlusion ก็ได้ มันถึงจะสามารถที่จะทำให้เกิด EKG หน้าตาเป็นแบบ diffuse ST depressed ได้ แล้ว clinical คนไข้อ่ะมักจะแบบแย่คือ pain เยอะ อาจจะมี cardiogenic shock มี heart failure ได้ เพราะว่ามันเป็น main vessel occlusion แต่ในขณะเดียวกันกลุ่มที่เป็น diffuse subendocardial ischemia จาก type 2 MI หรือว่าเป็นกลุ่มที่เป็น triple vessel disease เป็น double vessel disease กลุ่มพวกนี้ clinical จะ picture จะมาคนละแบบ ถ้าเกิดว่าเป็น triple vessel คนไข้ก็อาจจะแบบ pain ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าอาจจะมี heart failure เพราะว่าคนไข้อาจจะ EF ไม่ดี แต่ว่าจะไม่ได้ช็อกมาก จะไม่ได้แย่ ในขณะที่ถ้าเราคิดถึงแบบ acute total left main occlusion อ่ะ เฮ้ย picture มันควรจะต้องแย่มากนะ มันไม่ควรจะแบบ pain 3นอนเล่นมือถือได้อะไรเงี้ย แล้วก็ในขณะเดียวกันกลุ่มที่เป็น type 2 MI ช็อกจากสาเหตุใดๆ septic shock hemorrhagic shock หรือ tachyarrhythmia กลุ่มที่มันทำให้เกิด demand supply mismatch ทั่วๆ มันก็จะออกมาเป็นแบบเนี้ย เป็น diffuse subendocardial ischemia แทน ผมจะพูดค่อนข้างบ่อย ถ้าเกิดว่าเราพูดถึง diffuse ST depression ทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึง tachyarrhythmia ไปแล้ว พูดถึง hemorrhagic shock ไปแล้ว แน่นอนสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงวันนี้ก็คือ cardiac arrest cardiac arrest เฮ้ย หัวใจมันหยุดเต้น เพราะฉะนั้นมันเกิด low flow state แน่นอน ไม่ว่าคุณจะทำ CPR ดีแค่ไหน คุณจะทำ chest compression ดีแค่ไหน coronary blood flow อะได้เต็มที่ประมาณ 30%ของ normal เพราะฉะนั้นแน่นอนมันเกิด supply mismatch มันก็จะเกิด diffuse subendocardial ischemia เพราะฉะนั้นหลายครั้งที่เราจะเห็นว่าคนไข้เวลาที่มี cardiac arrest แล้วเราปั๊มจนขึ้นแล้วทำ EKG ทันที มันก็จะมี diffuse ST depression ทีเนี้ยมันจะมีกรณีไหนบ้างที่โอเคมันอาจจะไม่ได้มี diffuse ST depression ถ้าสมมติว่าคนไข้เป็น STEMI แน่นอน ถ้าคนไข้เป็น STEMI arrest มันก็จะมี ST elevation ให้เราเห็น หรืออีกกรณีหนึ่งถ้าสมมุติว่าคนไข้ไม่ได้มี total occlusion ของตัว coronary คนไข้มักจะมี significant CAD บวก low flow กรณีแบบนี้อาจจะทำให้คนไข้เนี่ยมา present ด้วย STEMI ได้ มาเป็น ST elevation ก็ได้ เพราะว่าอย่างสมมติว่าอะ LAD คนไข้อะ 90% stenosis แล้วเกิด arrest สมมติ arrest จาก hyper K ก็ได้อะไตวาย hyper K arrest คนไข้ก็อาจจะมา present ด้วย anterior wall STEMI ก็ได้ เพราะว่ามันเป็น severe stenosis บวก low flow อันนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ หลายครั้งอ่ะเราจะโดน EKG มันหลอกเรา ให้เราหลงทาง พอทำปุ๊บ เฮ้ย diffuse ST depress left main แน่นอน มันมักจะลงเอยแบบนี้คือด้วยความที่ผมเป็นคนที่รับโทรศัพท์บ่อยๆนะครับ ผมจะค่อนข้างคุ้นเคยกับ diag left main มากๆ แล้วมันก็ทำให้ผมไม่ชอบมากๆด้วยเฮ้ยมันเคยมีนะเคสหลายปีแล้ว อันเนี้ยน้องที่รพช consult มา บอกว่าเนี่ยคนไข้เป็น stroke ครับพี่ bedridden เลยทำ tracheos แล้วด้วย เพราะว่า prolong intubate ทำ tracheos แล้ว วันเนี้ยมา follow up stroke ตามนัด secretion เยอะมาก ส่งไป suction ที่ ER ปรากฏว่า secretion obstruct arrest ปั๊ม2 cycle ขึ้นทำ EKG มี diffuse ST depression ขอ refer CAG สงสัย left main ทุกคนว่าไง ฟังแล้วคิดว่าไงครับ ผมก็ฟังดูแล้วมันแปลกๆไหมวะ ก็ hypoxia arrest ไหมอ่ะ มันก็ไม่น่าจะเป็น left main ไหมน้อง เนี่ย คือผมก็เลยดีใจมากที่guideline อ่ะเขาเอาไอ้ diffuse ST depress ออกจากไอ้ non STEMI high risk อ่ะ ผมถึงขั้นเอาไปเขียนโพสต์โพสต์หนึ่งเลยเห็นใช่ไหม ST segment depression มากกว่า 1มิลลิเมตรมากกว่า 6 lead บวก ST segment elevation AVR or V1 ปี 2020 มันเขียนอันนี้ไว้ ปีนี้ไม่มีแล้ว ผมเลยแบบเนี่ยแหละ คือสิ่งที่เราต้องการ เพราะว่ามันคือ diffuse subendocardial ischemia นะครับทุกคน
หากใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และคราวหน้าอยากให้ผมพูดเรื่องอะไร ลองคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ